อุ้ยมีการช้อนให้ด้วย มีไก่มีไก่ หมดไปแล้วหนึ่งนะครับต้องกินผักด้วยเหรอ เอาผัก
โกงนะไม่กินผักอ่ะ
ผักต้องกินด้วยเหรอ
ต้องกินดิ
เอา โอเคครับทุกคนวันนี้เรามีนัดนะครับศึกแห่งศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีนี้ผมบอกเลยว่าเสียไม่ได้นะครับก่อนที่เราจะออกจากบ้านก่อนที่เราจะเป็นนัดนะครับอย่าลืมพกแมสกันด้วยนะครับแล้วก็พก อะไรวะเจลด้วยเหรอเจลนี่มันใช่เจลผมอะคอยเจล
เจลแอลกอฮอล์
อ๋อแอลกอฮอล์นะครับทุกคนไปเอ้ยโคตรเบื่อเลยไม่ชอบตื่นตอนเช้าเลยอะ
เรือพุงโต
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้กำลังจอดรถอยู่นะครับผมนี่เจ๊พาผมมากินร้านอะไรเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวไง
ก๋วยเตี๋ยวอะไรอ๋อก๋วยเตี๋ยวที่เราร้านนี้
ใช่
ที่อร่อยอร่อยอ่ะ
เสร็จแล้วพุงโต
ใจโจพุงไม่โต
แล้วเจ๊ดูผู้หญิงคนนั้นดิ
เฮ้ย
ใครวะน่ะ ยืนทำอะไรวะน่ะ
นี่ทำไมวะเนี่ย
โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาถึงร้านละแล้วเราก็กำลังสั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแข่งกินกันนะครับผมแข่งกินกัน
ฮะ
แข่งจริงอะ
แข่งกิน
แข่งยังไงบ้างอ่ะ
แข่งกินเตี๋ยว
แข่งกินเตี๋ยว
แข่งยังไงบ้าง
ไหนๆก็มากันสี่เนี่ยไหนๆก็มาหลายคนว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเสียสละคู่กับพี่เดี่ยวใช่ปะแล้วเดี๋ยวพี่นาก็คู่กับน้องผม
เยี่ยมเราเสียสละสุดเยี่ยม
เสียเท่าไหร่วะเนี่ย
เสียสละให้ผู้หญิงผู้หญิงคู่กันผู้ชายผู้ชายคู่กันไงไม่เอาเปรียบไง
ส่วนรางวัล
เนี่ย ดูไซส์ได้ดูไซส์
แล้วถ้าชนะจะได้อะไร
อันนี้ถามพี่เดี่ยวเลยชนะอะไรพี่เดี่ยว
ผู้จัดการถ้าเป็นผู้จัดการมาด้วยก็ถ้าก็ชนะก็ เอาไปเลย เอาไปเลย 5,000 บาทพอ 5,000 พอเอาไป 5,000 พอที่เหลือเก็บ
แล้ววันนี้โจกะว่าจะกินสักกี่ชาม
สัก10 หรือ11เนี่ยนะครับ
41 ชาม
เอาแค่นี้เหรอ
41 ชาม
แล้วของมีนาอะไร
ว่าจะกินสัก20
โอ้โห
20 เลย
โคตรกลุ่มเลยอ่ะ
ไหวเปล่าตัวผอมแห้งนิดเดียวอ่ะ
ต้องรอดูของจริงครับ
น้องโมให้กี่ชามดีวันนี้น้องโม
15ไปเลย
15ดูจากไซส์แล้ว15อย่างนี้ได้อย่างนี้ถ้าโม15
30
ลุงต้อง16อ่ะเอาแค่ชนะโมพอ16ครับผม16 ชามวันนี้
ไม่เอาอันนี้แบบอันนี้เลยให้จริงเปล่าผมถามไม่ได้ไม่เอาคืนนะผมเอาจริงเหมือนกันนะ
ให้จริงให้จริง รู้มันคือไปเติมร้อนร้อน
ผมเอาจริงเหมือนกันนะ
เติมเค็มเลยร้อน
โอเคสรุปคือให้จริงนะ
ให้จริงครับให้จริง
แล้วเดี๋ยวถ้าไม่ให้จริงนี่เดี๋ยวผมแชร์หลัง
ให้จริงให้จริง ให้จริงครับให้จริงให้จริงให้จริงเนี่ยดูให้จริงเลย
นี่ครับผมสองรสชาติโปรดของโจนะครับสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือนะครับแล้วก็รสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับผมสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลืออร่อยเผ็ดเค็มมันลงตัวพอดีพอดีรสนี้ใช่เลย
อร่อยเหมือนเดิมเลย
ลงกบเหมือนเดิม <laughs> ส่วนนี้รสนะครับสแน็คแจ็ครสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับรสชาติแบบต้มยำแบบญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ นะแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
อร่อย
อย่าลืมไปลองสองรสชาติเปิดของโจด้วยนะครับผมขนมดีของคนดีครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองนะครับผมอย่าลืมไปหาซื้อกันด้วยนะครับทุกคนไม่งั้นโจงอนนะหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ ผมสั่งเส้นเล็กเนื้อมานะดู
ที่เขากบเราอ่ะ เขามา5เลยอ่ะ
เรากินเรื่อยๆ
แล้วข่าวมาเมื่อคืนบอกว่าจะชวนมากินข้าวนอกบ้านนี่เช้ามาไม่กินข้าวเลยนะเว้ย จริง
อ้าวก็มาแข่งมันก็ต้องเก็บท้อง
เก็บท้องไง
ได้ตั้ง5,000
ไปจักอะแข่งด้วยเปล่า
แกเอาไหมลูก ไม่เอาไม่ไหว
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมว่ากินก่อนแล้วกันนะครับไม่ไหวแล้วว่ะหิวแล้วเดี๋ยวค่อยมานับกันทีหลังแล้วกันนะครับอุ้ยมีการช้อนให้ด้วย
มานับ
มีไก่มี หมดไปแล้วหนึ่งนะครับต้องกินผักด้วยเหรอ เอาผัก
พี่โกงแล้วไม่กินผักอ่ะ
ผักต้องกินด้วยเหรอ
กินให้หมด
เอา
เดี๋ยวไปเอาผักก่อน
โจ
ฮะ
ขอตัวช่วยได้ปะ
ใครอ่ะ
ขอตัวช่วยได้ปะ ผู้หญิงหมดเลยเนี่ยไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ อ๋อ คือจะเอา2 กับ 3มางั้น
เจ๊ได้ปะเจ๊มาช่วยได้ปะ
<laughs>
เอาเจ๊ได้ปะ
นี่ ดูมือวางก่อน นี่
ไม่อย่างที่เห็นเนี่ยเจ๊ก็กินแค่ถ้วยเดียว
มีแม่ ไอ้จัก
งั้นเอาห่อสองเลยได้ปะ
จะจ่ายไปเดียวอ่ะ
จัดไปดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราเอาเปรียบว่า ผู้หญิงเราสองคนผู้ชายเดี๋ยวจะหาว่าเราเปรียบใช่ป่ะโจ จัดไปให้ 4-2 เลย
โอเค โอเค
4-2
อยากจะเสียเงินก็ไม่บอก
เมื่อกี้มีขโมยชามเว้ย
แล้วไม่ขโมย
เอาชามพี่ไปรวมกับชามแม่ ฟอร์มของตัวเองเว้ยดูดิ4 คนลุม2ชามพี่จะบอกว่าชามตัวเองของหนู เก
ลุงเป็นคนิวางเอง
น ตึกนี้ใหญ่หลวงนัก
โจไหวไหม
4-2
ไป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 เยอะไป
ไหวนะไหวอยู่
อ้าว
จะสู้ไหวเหรอดูด้วย
โอ้ยเราแพ้แน่เลยอ่ะ น้าจัดไปกี่ชามแล้ว10ยัง
กินไปสองจาน ก็จะกินสัก20ไม่เดี๋ยวเอาอย่างงี้ คือถ้าสมมุติว่าได้รางวัลอ่ะจะยกให้โมหมดเลย
ยกให้โม
ตัวแบกของทีม
ตัวแบก
อะไรนะเหลืออีกกี่นาที
เจ๊เก้
อีก3 นาที
มันบ้าไป13 ชามอ่ะไอ้ที่เรา12อ่ะเราเหลือเราสั่งอีก2แม่งมาไม่ทัน
ไม่มาเลย 3 4 5 6
3
ยอม
เดี๋ยวค่อยเฉลยเร็วๆรีบ
กูยอมไม่ได้แล้วนะแก
เหนื่อยมากเลยอะโจ
กินไปกี่ชาม
สองจาน
โอ้โหสองชามเหนื่อย
เดี๋ยวมานับของผมก่อนแล้วกันนะครับก็ผมกับพี่เดี่ยวนะของผมเนี่ยกินไปทั้งหมด7จานนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับของผม7นะครับส่วนของพี่เดี่ยวก็7ปะ7 1 2 3 4 5 6 7 7เหมือนกันนะครับทั้งหมดเป็น14นะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
แอบสั่งมาไม่ให้เรารู้แล้วเหลืออีก4 นาทีกูสั่งไม่ทัน มันไปแอบสั่งมาอีกชามหนึ่งมากินตัดเราโอ้โห
สรุป
สลบ
ชนะค่ะทุกคน
ภูมิใจจัดเลย 4-2
ถามได้แบบทุกคนเลยกินไปอะไร
8
โอ้โห
ไอ้เดี๋ยวเท่าไหร่
7
7
7
เรียก8ชาม
ไอโจก็7
โจ7แล้วนาเท่าไหร่
5 2 2
ว่าแพ้จะตัวแถมแหละแพ้ที่แม่แหละแม่กิน2
แม่เท่าไหร่
2แม่2เจ๊เท่าไหร่
เขา4มั้ง
4เราแพ้ที่แม่เราสองคนถือว่าเราทำบุญให้แม่เนาะก็คืออ่ะให้แม่ 1,000นะบายของแม่อันนี้แม่เก็บไปเลยของเจ๊ เลยวันส่วนของโม
เอ้ยเขาได้พันเดียวเองเหรอ
อ่ะ 2,000 ต่อ 2,000 ส่วนของโมนายกให้โมอ่ะโมเอาไป 2,000แม่งทำเพื่อ 2,000
กินอ่ะมันก็แบบอิ่มไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยได้ตังค์เพิ่มด้วย อิ่มจัด
ตัดคนเดียว8 ชาม
ปะพี่นากลับห้องเรา
อะไร กลับบ้านแล้ว
ไป
เลี้ยงด้วย
กลับบ้าน
เลี้ยงด้วยนะ
ไปกลับบ้านกัน เลย 1-4อดเล่นกับพี่ดาเลยพี่ดาต้องกลับบ้านก่อนฝนตกเดี๋ยวรถติดเนี่ยโอ้อดเล่นกับพี่นาเลยเล่นคนเดียวก็ดี 1-4แล้วกันไม่เล่นนะเฮ้ยผมจะขึ้นแรงแดงแล้วนี่หว่า ไหนขอดูให้หนึ่งหน่อย รักนุ่น รักบิว เหมือนเราเลยรักนะ <laughs> ชอบโดนไหนดีโดนนี่ไหมอู่เรือเรามาโดนอู่เรือกันดีกว่าทุกคนไปเร็ว ไม่มีใครมากับเราเลยเหงาเลยไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็รู้แล้วตรงนี้เคลียร์ไม่มีคน โอ้ ไม่เป็นดีจริงวะ นี่ไงเอ้าตายเลย ยิงคนกัน What? มันล้าผม เชี่ยปืนเขาแรง อุ้ย ชิบหายแล้วทุกคนต้องวิ่งถอยก่อนเจ้าผมถอยเอ้ยผมถอยแล้วมั้งวะชิบหายละ โดนอย่าโดนยิงจากข้างบนนะ โอ้โหว่าแล้วโอ้โห หลบไม่ทันโอ้โหเซ็งว่ะฝากไว้ก่อนนะอย่าครั้งหน้ามากับพี่นาแล้วกันพอไม่มีสาวให้แบกรู้สึกว่าเล่นอ่อนชิบหายเลยฝากไว้ก่อนเถอะโอ้โหเมื่อกี้เนี่ยสาหลบหลังหินทันแล้วว่าแบบเหลี่ยมมันเปิดนิดนึงไงโอ้โหแรงตกเลย จะขึ้นแดงอยู่แล้วซีซั่นนี้ผมจะขึ้นแดงว่าวันเนี้ยแซว ยังไงโจขอฝากสแน็คแจ็ค2รสชาติไว้ด้วยนะครับผมรสกุ้งคั่วพริกเกลือนะครับแล้วก็รสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับสวัสดีครับก็อย่าลืมมาติดตามโจที่ Nimo TV ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo TV มารับชมโจที่ live stream ด้วยนะครับผม
We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts.